หนึ่งสองสามแล้วตรงนี้เหมือนเดิมเสร็จแล้วสไลด์สไลด์ up แล้วเปลี่ยน up one two three up up change middle up ต่อไป jump single leg down inside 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 ขาตรงกลาง outside outside มา jump ขึ้นมาแล้วค้างให้นิดนึง jump ขึ้นมาแล้วค้างให้นิดนึง ต่อไปเปลี่ยนข้าง มาเปลี่ยนข้างกระโดดเสร็จลงเสร็จปุ๊บ front kick มา แล้วขาตรงข้าง side kick ต่อไป up two legs up ซ้ายด้านข้างอีกทีหนึง up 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 เสร็จแล้วด้านหลัง back back ต่อไป up step ด้านข้าง step ด้านข้างแล้วไป up turn ถอยหลัง up มา มาแล้ว turn ถอยหลัง up ไปไปไป ไปไป
เชฟส่งทุกคนพอเชฟออกบอลไปปุ๊บ
บอล
ไม่ว่าจะเป็นสีแดงชูให้ชูไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีน้ำเงินเอาสักอันหนึ่งนะถ้าสีแดงบอยชูสีแดง
ก็คือต้องส่งให้คนที่มีสีน้ำเงินแต่ถ้าแดงหมดส่งให้เอิร์ธโอเคครับ
เองส่งให้พี่ได้ ใช่ เหมือนเป็นตัวที่สมมุติว่า ตรงกลางเรามารับบอลเซนเตอร์ทางสองข้างโดนม้าสด
น้ำตาลหมด
ตัวบน
โอเคครับ
โอเค
ได้ แล้ว
แล้ว
ก็คือส่งแค่สองคน
สมมุติว่าเองส่งให้พี่ บอลต่อไปเรื่องที่พี่
โอเคโอเคได้
ของ ปึ๊บ
บอล
โอเคบอยเริ่ม
บอล
โอเคปึ๊บ
บอล
โอเค
บอล
ปึ๊บ
เจ็บ
ฝึกมองฝึกมองปึ๊บ
บอล
ฝึกมองปึ๊บ โอเค ปึ๊บ
เอิร์ธ
โอเค ต้องการแบบนี้ ปึ๊บ
บอล
โอเค
บอล
ดีมากปึ๊บตามมองบอลก่อนตลอด
บอล
ตามมองเขาชุดได้ปึ๊บ โอเคโอเค
บอล
ปึ๊บ โอเค
ก่อนเริ่มแล้ว turn ตรงกลางเริ่มไป back and turn back and turn back and turn ครับ แล้ว turn แล้วถอยหลัง ตรงกลางแล้ว turn มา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 น้องมาครับ
มา หนึ่ง สองถอย ปึ๊บเซต ไป โอเค คนละสามชุดนะ ปึ๊บ ไป ปึ๊บ ไป โอเคโทษที ปึ๊บ ถอยเซต ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ถอย ปึ๊บ โอเคสุดท้าย